สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยออยู่ที่จังหวัดนครนครนครปฐมนะครับ คือบ้านคลองยางครับตำบล บ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ผมอยู่ที่คอกวัวลานอีกคอกหนึ่งของจังหวัดนครปฐมก็คือคอกของทีมงานของต๋องคลองยางเนาะ
ครับ
ครับตอนนี้คือต๋องเนาะตอนนี้คือเสี่ยโหนกครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ ทางช่องตลอดเที่ยวไทยก็ต้องขอขอบคุณสองท่านด้วยนะครับที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่องมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานที่บ้านนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนอื่น จะคุยเรื่องประวัติวัวลานเนี่ยคุยกับใครก่อน เสี่ยโหนกหรือว่าต๋อง
คุยกับพี่ก่อนเลยครับ
อ่าขออนุญาตเรียกโหนกนะครับนะ
ครับผม
อ่านี่เรียกต๋องนะ การเล่นวัวลานเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะเป็นยังไงความเป็นมา
ความเป็นมาก็ชอบมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
ชอบมาแต่เด็กเลย
ก็ อ่าว่า วัวลานเนี่ยนะครับ
อ่าวัวเรื่องวัวลาน
เล่นตั้งแต่วัวสะพายมา แล้วก็มาเล่นวัวคอเนี่ยแหละครับ
อืม ที่บ้านมีใครเล่นวัวลานอะไรไหมที่บ้าน
ที่บ้านไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยแล้วยังไงไปเป็นไปมายังไง
ก็ ไปก็คนอื่นก็ชอบในวัวลานก็เริ่มเลี้ยงวัวลานมาตั้งแต่อายุยังสิบกว่าขวบอะไรอย่างเงี้ย
ในหมู่บ้านนี่มีคนเล่นเยอะไหม
เมื่อก่อนพอมีครับ
พอมี
ครับ
แล้วแล้วทุกวันนี้ ยังมีอยู่ไหมทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วครับ ก็ก็มีแถวหนองปกโลกมี แล้วก็มาให้ต่องเลี้ยงอยู่นี่ครับที่คลองยาง
อืม อ๋อ บ้านของไอ้โหนกอยู่ที่ไหนนะ
ไอ้วังตะกูครับ
วังตะกู
อ่า
ไกลจากนี่ไหม
ต้องโลครับ
โอ้คือแถวนู้นไม่มีเลยอ่ะตอนเนี้ย
ครับก็ก็มีสถานที่ซ้อม
โอ้
เขตใกล้เคียงพอมี
ที่บ้านต๋องนี่มีสถานที่ซ้อมด้วยใช่ไหม
มีครับมีครับแต่ก็ซ้อมด้วยกันนะไปซ้อมที่หนองบักลงแถวบ้านแถวบ้านกันเลย
อืม หนองปักโลง อ๋อไปซ้อมที่บ้านใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่เวลาเลี้ยงเอามาฝากให้ทางนี้เลี้ยงก็ทำไมไม่เลี้ยงที่บ้านเองอ่ะ
เลี้ยงไว้นี่
ก็ตรงนี้ก็เลี้ยงด้วยไปออกลานด้วยก็มันที่
ไปด้วยกัน
อ๋อก็คือ
เดียวมันก็ไปด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเลยดีกว่าคือทางนี้มี มีวัวที่นี่กี่ตัว
เกือบหมดนี่นะครับ
ไม่ไม่ของของของเสียนะ
ครับ
ของโหนกมีกี่ตัว
เนี่ยเกือบหมดนี่แหละ
ทั้งหมดเลยเหรอ แล้วต๋องเป็นคนเลี้ยงหรือไงอ๋อไอ้ต๋องเป็นคนเลี้ยงอ๋อผมคิดว่า เป็นวัวของต๋องเลยครับเป็นวัวของเสี่ยโหนกใช่ไหม
อ่าก็มีมีของเขามั่งก็
อ๋อแต่แต่จุดใหญ่เป็นของของของเสี่ยโหนก
รวมๆกัน
อ๋อ อืมก็คือให้ทางนี้ช่วยกันดูแลพูดง่าย
ครับ
อืมที่โน่นมันไม่มีที่ดูแลใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อ๋อ เออแล้วมามามาเล่นวัว จริงจังเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่
ยี่สิบได้แล้วนะจริงจังเลยนะ
เออจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ก็มีวัวของตัวเองเอาออกไปแข่งให้เขาไปเล่น
เออแข็ง ยี่สิบปีอายุยี่สิบใช่ไหม
ครับ
เออแล้ววัวแรกๆได้วัวมาจากไหนแรกๆเนี่ย
ก็ซื้อจากที่เราชื่นชอบในสนามนี่แหละครับ
เหรอ สนามซ้อมไปดูตามสนามนี่นะ
ครับ
มีไม่มีเหล่ามีกออะไรไปดู
ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเน้นจะเน้นฝีตีนวิ่งในสนาม
เด่น เด่นเด่นพิตีอย่างเดียว ไม่ไม่พูดว่าเราไปเจอที่สนามซ้อมใช่ไหม เราถามก่อนไปไอ้นี่เหล่าไหนเขาวิ่งมันไม่ไม่ไม่ถามเลย
ไม่ถามครับ
เน้นตัวนี้เลย
เน้นตัวนี้
<laughs> ผมคิดว่าต้องไปเสือกกันนะเฮ้ยเราญาติเขาวิ่งไหมอะไรนี่อาจจะ
อืม
<laughs> ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยวครับ
ตัวนี้วิ่งซื้อ
ครับ
อืมสมัยก่อนนี่ซื้อแพงไหมสมัยก่อน
สมัยก่อนก็ ตอนนั้นก็ยังหลักพันหลักหมื่นอยู่นะ
ประมาณกี่ปีที่แล้ว
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดปียี่สิบหก
วัวตะพายที่พูดเมื่อกี้นะ
ครับ
อ๋อวัวตะพาย หลักพันหลักหมื่นก็อืมมัน
ถ้างวยไม่ก็ฝึกซ้อมก็หลักหลักพันอยู่
อื
ถ้างัววิ่งได้แล้วตอนนั้นก็ยังอยู่สองสามหมื่นสามสี่หมื่น
ม อื มอืมอืมก็คือวัวที่เก่งแล้วอ่ะพูดง่าย
ครับ
ยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็ประมาณนี้ราคานี้เนาะ
ครับ
อืมอืมอืมตอนนั้นเรามีวัวเยอะไหม สมัยเล่นแรกๆอะ
ตอนนั้น ตอนนั้นก็ไม่มีคนสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยเพราะ
ก็รวมๆกันไปเล่นใช่ไหม
ครับเพราะมันเป็นงัวสะพาย
อ๋อ วัวสะพาย
มีตัวเดียวก็ไปได้
อ๋อก็ไปรวมก็จับ วางได้เลยอ่ะ
อ่าได้เลย
มันไม่เหมือนทุกวันเนี้ย
ทุกวันนี้ต้องมีขั้นต่ำเก้าตัว
เออต้องเป็นทีมอะเป็นเปิดอ่ะไปเปิดเลยอ่ะ
ครับ ครับ
เออเออเออ มีวัวเยอะที่สุดตอนอายุเท่าไหร่ ที่ว่ามาเล่น ที่ว่าเป็นรุ่นรุ่นรุ่นเล่นสมัยใหม่เนี่ย
ก็ ก็
หรือยังไง
ตอนนี้อะไรเยอะที่สุดอ่ะ
เยอะที่สุดแล้วใช่ไหมมีมีเท่าไหร่
โบราณโอ้โหเยอะเกิน
ไม่ความสนุกเองอ่ะเท่าไหร่
นั่นแหละมันมีวัวฝูงมีวัวอะไรด้วยที่เกิดมา
เอา เอาเอาเอาวัวลานก่อน
โอ้
วัวลานก็
ยี่สิบฟ้าสามสิบแล้วมั้ง
เลอ
สามสิบตัว
ซื้อทั้งหมดเลยสามสิบตัวเนี่ย
ซื้อ
ซื้อมั่งลูกเกิดเองมั่ง
ลูกเกิดมั่งอืมซื้อมาประมาณกี่ตัว
ซื้อมาขายไปบางทีไม่วิ่งก็ขายอะไร
แทบแทบจะทั้งหมด
ฮะ
เงี้ย
แทบจะทั้งหมดอะไรที่ซื้อมาทั้งนั้นเลยครับ
ไอ้วัวลานเนี่ยนะ
อ่าที่วิ่งวิ่งนะครับที่
ครับ
เออ
ออกร้านเนี่ย
แล้วแล้วไอ้ลูกเกิดที่อยู่ในคอกนี่กี่ตัวที่ที่อยู่ในรุ่นเดียวกันที่เอาที่วิ่งกับผมที่ซื้อเนี่ย
ที่งัวลูกเกิดเพิ่งจะเริ่มฝึกครับ
ยังไม่ค่อย
ยัง
เลย
ได้ออกร้าน
ยังไม่ค่อยได้ออกลาน
อ๋อหมายหมายความว่าไอ้ไอ้ยี่สิบสามสิบตัวเนี่ยก็คือซื้อมาทั้งหมดเลย
ซื้อทั้งหมด
ซื้อทั้งนั้น
ลูกเกิดก็คือก็เพิ่ง
ฝึกเอามาออกอ่า
เพิ่งโตอ่ะ
อ่าเพิ่ง
เพิ่งโต
ปีสองปีอ่ะ
ครับ
อ๋อ ยี่สิบสามตัวนี่ ซื้อยังไงเหมือนที่พูดเมื่อกี้หรือเปล่า
จะถูกใจก็ซื้อแหละครับ ไม่ต้องเน้นเหล้าเน้นอะไรครับ
โอ้ตายแล้วส่วนใหญ่ไม่ได้วัวจากไหน
ซื้อทั่วไป
ซื้อจากในสนามจริงครับ
เออแต่วัวแถวไหนเยอะสุดอะจังหวัดไหนเอาเอาจังหวัดก็ได้
ทั่วหมดเลยครับยันเพชรบุรียัน
ประจวบไปหมด
หมดครับ
เวลาไปดูไปดูเน้นสนามซ้อมหรือสนามจริงเวลาไปดูวัวเนี่ย
เน้น เน้นในสนามจริง
สนามจริงเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เจอนี่ก็ถูกใจนี่ก็ซื้อเลย
ครับ
อืม วัวจังหวัดไหนเยอะสุดที่ซื้อมา พอจะบอกได้ไหม กากาก็ได้
ซื้อก็ซื้อทั่วไปหมดซื้อทุกที่
ยันเมืองกาญ
ที่เหลือจังหวัดจังหวัดไหนเยอะสุดวัวของจังหวัดไหน
เออ
พอจะกากาก็ได้
ก็ทั่วไปนะจังหวัดละ สองตัวสามตัวตัวอะไร
เลยอ๋อมันก็มันมันอ๋อมันทักค้ากันไปใกล้ๆกันน่ะ
อ่า
ครับ
จำนวนใกล้ๆกันสามตัวสี่ตัว
อ่าใช่
ครับ
อ๋อ อืมอืมอืม แต่ละจังหวัดอ่ะคือแต่ละจังหวัดแทบทุกจังหวัดเนี่ย วัวจังหวัดไหนนี่บอกสไตล์การวิ่งได้ไหมมันวิ่งยังไง มันต้องมีนะแต่ละจังหวัดเนี่ยหรือว่ามันเหมือนกัน
มันเหมือนกันนะครับ
คนชอบไม่ค่อยเหมือนกันเรา
มัน
แล้วแต่คนชอบว่าวัววิ่งแบบไหน
เลยแล้วเปียโนก็ ชอบเป็นไง
ก็ต้องเอาเร็วด้วยทนด้วยนะ
ดูวัวลาน ไปดูอย่างนั้นนะดูวัวลานในวูดูยังไงเวลาเราไปซื้อเนี่ยดูยังไงที่ว่ามันต้องซื้อแหละเอาตัวเนี้ยเห็นตัวเนี้ย
ที่ต้องซื้อคือต้องดูของเราก่อนว่าฟิตตินแค่ไหน
อืมอืมอืม
แล้วก็ประเมินของเขาว่ามาอยู่กับเราได้ไหม
มันจะอยู่กับเรากับเข้ากับไอ้ไอ้พวงของเราได้ไหม
ก็ของที่เรามีอยู่อ่า
อืม อืมอืมอืม ยี่สิบกว่าตัวเนี่ย ทยอยซื้อหรือ
ทยอยซื้อครับ
ทยอยซื้อทีละตัวสองตัว
อ่าปีละสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยแล้วแต่
อืม ยี่สิบกว่าตัวนี่กี่ปีได้ได้ถึงครบยี่สิบตัวแล้ว
ยี่สิบตัวเนี่ย
ประมาณกี่ปีรวมๆ
สามปีแล้ว
สามปีใช่ไหม
ก็มันเป็นรุ่นต่อรุ่นครับรุ่นเก่าไปก็ขุนไปอะไรอย่างนี้
อืม อืม อ๋อพอพอพอ
ก็
วิ่งไม่ไหว
พอพอหมด
ปลดก็ขุนไป
หมดสภาพพูดง่ายๆหมดสภาพก็
อ่าซื้อรุ่นใหม่
ซื้อลูกใหม่มาทยอยมาเลยอ๋อทยอย
ซื้อใหม่เรื่อยไปครับ
อ่า
ไปหมอเก่าไปใหม่มา
อ่า
อ่าใช่
อืม แพงสุดเท่าไหร่
แพงสุด
แพงสุดเท่าไหร่
แพงสุดก็ไอ้ยอดนี่แหละครับ
แพงสุดไอ้นี้นะมั้ง
ตัวไหน
เดี๋ยวก้มกินกินกินดินนะครับอันนั้น
ตัวก้ม
อ๋อตัวโน้นใช่ไหมเนาะ
นี่แหละตัวนี้ตัวกลางเนี่ย
เอ่อตัวตัวกลางนะครับ
ตัว
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อไอยอดวัวที่ไหนครับเนี่ย
ทัพยาครับ
ทัพยา
มันกระเจ้า
ห้วยกระเจ้าอ๋อห้วยกระเจ้าห้วยทัพยาห้วยกระเจ้า อืม เท่าไหร่ บอกได้ไหมบอกบอกได้ไหม บอกบอกได้
สามแสน
สามแสน
โอ้ ซื้อมานานเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ครึ่งเดือนได้มั้ง
ครึ่งเดือน
เพิ่งเพิ่งต้องซื้อครับ
เพิ่งมานี่นะ โอ้ผมคิดว่าซื้อมานานแล้วโอ้ย สามแสนวัวนอกหรือวัวรอง
บัวรองครับ
ตัวรอง
วัวรองด้วย อืม ไปเจอ กี่สนามถึงกล้าซื้อวัวตัวนี้
ก็ เห็นมา
กี่สนามถึงกล้าซื้อ
สี่ห้าสี่ห้าสนามนะครับ
สี่ห้าสนามเป็นยังไงสี่ห้าสนาม
ก็ชนะตลอดนะครับอยู่อยู่กับเจ้าของเก่านะ
ชนะตลอดเลย เมื่อของเก่าแหละ
ครับ
อืมชนะตลอดเลย เลยตัดสินใจซื้อเลย
ครับ
ตอนซื้อนี่ชนะวัวเราใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมใช่ไหมวัวอื่น
เอาเราเอาคานเราแล้วเขาเอามาทำรองให้
อ๋อ เอาคานเราอ๋อวัวมันก็เข้ากันเลยกันนะเอออย่างเงี้ยกล้าซื้อเนาะ
ก็ ครับ ครับ
ได้เห็นผลผลงานในทีมเราเลยอ่ะ
อ่า
ใช่ครับ
เออโอเคสามแสนนี่ก็ นะก็วัวก็อายุประมาณเท่าไหร่ในวัวเนี่ย
สี่สี่ปีครึ่งห้าปีนะ
อื ม
เพราะยังผัดฟันยังไม่หมดอยู่
ประมาณ ประมาณสี่ปีเนาะสี่ปีครึ่งอืมมัน มันปัด ปัดฟันหมดก็ประมาณห้าปีกว่าๆเนาะ
ห้าปี
ห้าปีห้าปีขึ้นไปอ่ะ อืมอืมมันก็วิ่งได้อีกนานเลยเนาะ
ครับ
วิ่งได้กี่ไฟแล้วมาอยู่
ยังเลยครับ
ยัง
ยังยัง
ยัง
ไม่ทำ
เพิ่งมากำลังซ้อม
เพิ่งซ้อม
ครับ
อืมซ้อมก็ร่วมกับทีมว่าเป็นก็น่าจะโอเคนะเพราะว่าตอนเราไปไปซื้ออันนี้อยู่กับทีมแล้วกัน
อ่า
เออน่าจะไปได้ไปได้อีกนาน ตั้งใจจะเก็บไว้นานด้วย
ส่วนมากวัวลานผมไม่เคยขายเลยนะเลี้ยงมา
อ้าวเหรอแล้วทำไมอ่ะ
หมด หมดสภาพเมื่อไรก็คือขุนกันไป
เหรอ
ไม่เคยขาย
อ๋อ ราคาดีกว่านี้ไม่เอาเหรอห้าแสนหกแสนไม่เอาเหรอ
ไม่เคยขายเลยสักตัวเดียว
เพราะเพราะอะไรเพราะอะไร
ที่เลี้ยงมา เราเล่นอยู่ขายของดีไม่ได้ครับ
เฮ้ยเงินนะห้าแสนนะห้าแสนไม่เอาละห้าแสนหกแสนนะ ซื้อได้หลายตัวนะ <laughs> ตัวใหม่เจ๋งๆเลย
ใช่ ก็ก็จริงอยู่แต่ผมตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยขายเลยครับ
เออแปลกเราแปลก
ที่ยังที่ยังใช้งานที่ยังวิ่งได้นะ
เออนั่นแหละนั่นแหละพูดถึงพูดถ้าถ้าเป็นทั่วๆไปนะเขาบอกถ้าราคาดีราคาตรงกันส่วนใหญ่ก็จะขายนะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแต่ทางเซโนอะไรไม่ขายเออ
เราคน
โอเค
อาจจะไปชอบ ไปแพ้แล้วมันกีฬาแห่งศักดิ์ศรีนะครับเรา
อ๋ออืมอืม อืมอืมอืมเออเอาไหนๆมันเก่งที่เราก็ อยู่ที่เรานี่แหละ
อยู่ที่เรานี่แหละครับ
หมดสภาพแล้วก็ปล่อยเข้าไป
ครับ
อ๋อ เออนะอ่ะเรามีตัวไหนอีก ที่ว่าราคาไล่เลี่ยกันแล้วก็ฝีมือฝีเท้าอะไรประมาณเนี้ย
ก็ มันก็เก่งทุกตัวแหละครับวัวเนี่ย
ซื้อ ไม่
มันเก่งในตำแหน่งของมัน
มัน ราคาไม่ค่อยมีเพราะไม่ค่อยได้ขาย
อืม อืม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  ส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ย วัวตำแหน่งไหน
ก็ต้อง
รองนอกหรือว่าคานบาคาน
ก็มีทุกทุกบาร์ครับเพราะเราเพราะเล่นเพราะเล่นเองเป็นเปิดของตัวเอง
ทุกบาเลยใช่ไหม อืม นอกจากไอ้ยอดเพชรมีตัวอื่นตัวไหนที่เก่งๆไล่เลี่ยกับยอดเพชรบางที่ว่าพอจะ
ก็มีตัวดัง
พอจะเอาไปทดแทนกันได้อะ
ดัง ตัวดังตัวท้ายสุดนู่นเลยครับ
นู่น ตัวท้ายสุดนั่นเลย
อืมตัวดัง
อ่าท้ายสุดหันหน้าไปนู่นนู่น
ตัวดังท้ายสุด แล้วก็ตัว
อ๋อตัวโน้นใช่ไหม
อ่าตัวแพร
ตัวนั้นชื่ออะไรตัวนั้นน่ะ
รัชดา
รัชดานะ
ครับ
อ่าตัวนั้นเป็นวัวจากไหนตัวนั้น
ซื้อแถวๆใกล้ๆกันนี่แหละ
แถวๆเนี้ยนะพูดง่ายวัวแถวเนี้ย
อ่าร้านซื้อในร้านซ้อม
แถว ลานซ้อมหลัง
ซื้อที่ลานซ้อม
หลังโรงพักของเรือเนี่ยที่ผ่านมานี่แหละครับ
อื มได้ได้มานานเนี่ย จะบอกก็ได้
สามสามปีกว่า
สามปีแล้วมั้ง
โหสามปีนานเลยเนาะ โอ้ อืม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 สามปีผลงานเป็นไงบ้าง
แต่ ยังไม่ไม่แพ้ใครเลย
ไม่แพ้ใครเลย โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย มีคนสนใจนะผมว่านะแต่จะขายหรือเปล่าแค่นั้นนะมีมีคนสนใจไหม
ก็มีครับ
มีราคา
นั่นไง ไม่ขาย
ไม่
<laughs> ไม่ขาย
ครับ
<laughs> นโยบายของ <laughs> ของค่ายไม่ขายของไม่ขายของดี <laughs> เออเราผมก็แปลกใจค่ายเออค่ายนี้ เออแต่ก็เป็นเป็นแนวคิดของแต่ละคนนะเนาะ
ครับ
เออพูดยากเรื่องพวกเนี้ย อืมอืม นอกจากพวกนี้เรามีตัวไหนอีกนอกจากไอ้ตัวนั้น
ก็ไอ้ตัวดำ
ที่ทำบาลองได้ตัวด่างดำนี่แล้วก็ตัวตัวดำที่ กินต้นไม้นะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
อ่าเป็นบาลองได้
อืมบาลองได้ใช่ไหม
ครับเป็นบาลองได้หลายตัวครับ
อืม เลอ
ทั้งนั้น
นี่นี่นอนตรงนี้ตัวยัน
อืมที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
แน่นอนตรงนี้ตัว
อ่านอนอยู่ตรงนั้น
บาลองเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อืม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  อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้กันเดี๋ยว จะให้ผู้ชมไปชมพาชมทีละตัวเนาะ
ครับ ครับผม
ว่าตัวไหนที่ มีผลงาน อ่ะ เมื่อกี้พูดถึงแม่เหล่า มีแม่เหล่า เยอะไหมที่นี่
ก็มีงัวฝูงนะครับเป็นแม่วัวก็
ประมาณกี่ตัว
ห้าสิบป่าหกสิบครับ
เลอ ห้าสิบหกสิบนอนที่ไหนออก
มันอยู่อยู่ไกลก็
อ๋ออยู่นู่นอยู่
เลอ
ไปฝาก
เลอ
เขาเลี้ยงไว้
ฝากเขาเลี้ยงไว้
ทางนู้นนะหลังราชภัฏนู้นนะ
อ๋อเลอ แล้วเป็นเหล่ามาจากไหนที่เป็นแม่เหล่า
ก็ซื้อทั่วไปอะไรเงี้ย
เลอ ไม่ใช่ไปซื้อตามลูกที่เราซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อ เรื่องไอ้เนี่ยยอดเพชรดังๆนี่ก็ไปตามซื้อน้องซื้อลุงอะไรก็มา
ก็ไม่ได้ซื้อไม่ ไม่ได้ซื้อ
ไม่ไม่ซื้อ อ๋อแล้วก็เราไปเจอยังไงไป พวกแม่เหล่านะพูดถึงแม่เหล่านะไปเจอไงถึงได้ซื้อ
แม่เรา มันก็
ซื้ออะไรที่ต้องทำให้ต้องซื้อตัวนั้นอ่ะ เออมันต้องมีนะ
เขาว่าดีสายเลือดอะไรเงี้ยพวกเราตะเล็กเจปะเยาอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อแบบนั้นมา
อ๋อ เราตะเล็กป้าเจ้านี่ก็มีใช่ไหมที่นี่
ครับ ก็
อืม
พวกนั้นส่วนมากจะเยอะ
มีมีกี่ตัว ประมาณกี่ตัว
พวกนี้ก็ประมาณสามสี่สิบตัวรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วนะไม่ใช่ว่าซื้อจากข้อเขามาโดยตรง
เออรุ่นหลานรุ่นเรียน เออ อืมไปซื้อจากคนอื่นมาอีกแต่แต่เป็นเหล่าเนี้ยแหละ
ครับ ครับ
รู้ว่าเป็นเหล่าเนี้ย
ครับ
อืม เหล่าเยาๆนี่ก็เขาก็ดังอยู่แล้วเนาะ
อืมครับ
เออเมืองกาญเนี่ยก็ดังอยู่แล้ว อืมอืมอืมแพงไม่ซื้อมาก่อน
ก็ถ้าเป็นแม่วัวก็จะตัวใกล้ๆสามหมื่นนะครับ สองหมื่นแปด
ที่ว่าไอ้ไอ้พร้อมเชิงอะนะ
อ่าสองหมื่นห้าเป็นแม่แล้วนะ
อืมเป็นแม่แล้วเออให้ลูกได้อะ ประมาณนี้ก็ก็ถือว่าราคาก็ไม่แพงนะ
ครับ
ไม่แพงไม่แพง ลูกที่เกิดจากคอกนั้น เป็นไงบ้างออกมาเยอะผลผลิตที่ออกมาเล่นลานเยอะไหม
ก็ ออกมาก็เพิ่งผมเพิ่งจะตั้งฝูงได้สี่ห้าปีเอง
ที่บอกจะ อย่างอย่างอย่างเมื่อกี้อ๋อต้องตั้งฝูงที่สี่ห้าปีนี่เอง
ห้าปีประมาณห้าปี
อ๋อก็ลูกก็ประมาณสี่สามขวบสี่ขวบอ่ะ
ครับมันก็พอมีอาจจะยังถึงไม่ไม่เก่งมากนะมันก็
เออมันก็น่าวิ่งแล้วนะ
นี่นี่นี่ตัวไอ้ตัว
อ่า
ตัวเขียว
ตัวไหน
นี่เนี่ยยืนอยู่ต้นไม้บังนะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยอ๋อนี่ลูกลูกเกิดที่นี่ใช่ไหม
ครับ
อืมนี่นี่เราไหน ยาวๆเรือลูกเล็ก
เรานั้น ก็แม่ซื้อมาจากเพชรบุรีครับ
แม่ที่จากเพชรบุรี
ครับ
อ๋อ ก็คืออยู่ที่ฝูงนะแม่ก็เนาะ
อืม
อืมแล้วแล้วเรายาวๆนี่มีผลผลิตออกมายัง
ก็มีมั่งนะมันก็
ยังตัวเล็กอยู่
ยังยังไม่ถึงกับเก่งมากยังอ่า
โอ้ยอ๋อยังไม่เก่งมากก็ยัง ยังยังไม่โดดนะเว้ยเนาะ
อ่ายังเป็นงัวนุ่มเพิ่งเริ่มฝึกซ้อมอะไรอย่างนี้ยังไม่ถึงกับออกอายุออกลานได้
ยัง อืม อืมยังเขายังไม่ฉายแววอ่ะเนาะ เอออาจจะ มันก็มองในสองอย่างอาจจะวิ่งแล้วเก่งเลยหรืออาจจะไม่วิ่งก็ได้เราอาจจะมองอะไรอย่างนี้นะ
อ่าอ่า ใช่ใช่
อืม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  เอามาประมาณกี่ตัวลูกเกิดที่นี่เอาเอามาลองทั้งหมดครับเท่าไหร่เอามาลองซ้อมลองอะไรประมาณกี่ตัว
ก็ ก็เอามาหลายตัวนะบางทีก็ทิ้งมั่ง
ถึงเป็นสิบไหม
ส่วนมากงูลูกเกิดอยู่ที่คอก
ยังอยู่ที่บ้านอยู่
อยู่ยี่คอกหนึ่งเดียว
อ่า
ครับ
เลอ อ๋อตัวนี้สำหรับไว้โบราณอย่างเดียวใช่ไหมตัวเนี้ยที่ฝากตองเลี้ยงอะนะ
อ่าทีนี้ อ่าที่นี่โบราณอย่างเดียว
อ๋อลูกเกิดก็อยู่ที่บ้าน
ครับ
บ้านเสโนกเลย
ครับ
อ๋อ
มีคอกวัวอยู่เนี่ยทางทางแถบทางวัดเนี่ย
อืม อืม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  วัวก็อยู่ในป่าเอออยู่ในกลางทุ่งตรงนี้เนาะ
อืม
อืมถ้ามาตอนเช้าก็น่าจะเห็นนะ
ครับ
นี่มาตอนนี้เขาก็ปล่อยก็ตกเย็นก็เข้ากี่โมงอะ เข้าคอกอะ
ก็งัวก็ผูกอยู่ใกล้ๆคอกหรอก
เหรอ อ๋อ เออเนาะ ไกลไหมจากนี่ไปเนี่ย
สอง
ไปที่ ไม่ใช่งัวฝูงลูกที่ลูกงัวนะ
เออเลยชื่อลุงมา
สองสองกิโลได้
เหรอ
วัดนะตรงวัดนะครับที่เข้ามาเนี่ย
อ๋อตรงตรงตรงวัดโพมะเดื่อ
อ่าได้
อ่าเนี่ยวัด
นี่เลยเหรอ
วัดวัด
บ้านยางที่เข้ามา
เออเออเออ
มันยาง
อ่า
วัดใหญ่เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
อยู่หลังวัดใช่ไหม
หน้าวัด
หน้าวัดเลย
หน้าวัด
อืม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 ใครเลี้ยงให้ตรงนั้นอะ
ก็
ทีมงาน
ลูกชายมั่งเลี้ยงเองมั่ง
นั่นลูกชายเลยนะ
ครับ
เลอกี่คนลูกชาย
ลูกชายคนเดียว
อ๋อคนเดียว อ๋ออืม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 
ครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับจะไปดูหน่อยเนาะ ไปถ่าย
อ่าได้
กี่ตัวตรงนั้นนะ
ตรงนั้นก็มีสิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวเนาะ สิบกว่าตัวก็เป็นลูกเกิดในคอกเนี่ยเนาะ
อ่าก็เจอ
ลูกอาจจะเป็นเรา บอกได้ไหมเหล่าไหนเหล่าไหน ลูกเกิดอะ
ก็บอกได้
บอกได้เนาะอืม
อืม
อืมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะ ให้ ต๋องแล้วก็ทางเสโนกอ่าเดี๋ยวพา ชมวัวลานที่อยู่ตรงนี้วู วูเยอะเกือบยี่สิบตรงนี้เนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับว่ามี ความเป็นมายังไงนะได้มาจากไหน นะผลงานเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะให้ ไปชมลูกเกิดของคอกที่นี่นะคอกของเสโนก นะมันมีกันหลายตัวอยู่กันนะครับอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมตรงนี้หน่อยก่อนนะก่อนนะครับ ครับครับ